สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้พารีวิวนะครับเตียงนอนนะครับรุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสั่งวัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากำมะหยี่สีเทานะครับ มีลิ้นชักปลายเท้าแบบนี้นะครับ เป็นหน้าลิ้นชักแบบเซาะร่องแบบเรียบๆเวลาปิดแล้วจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เวลาปิดแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นหน้าลิ้นชักแบบเซาะร่องเรียบๆฐานเนี่ยเบิ้ลขอบฟองน้ำหนาพิเศษ หัวเตียงนะครับคุณลูกค้าเสริม Option นะครับ เป็นเต้ารับไฟครับนี่ฮะ เป็นเต้ารับไฟสีดำพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี มีสวิตช์ควบคุมไฟได้แยกทั้งซ้ายและขวาสองฝั่งเลยนะครับนี่ฮะมีแผ่นชั้นวางของได้ ตรงนี้ลูกลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นช่องซ่อนของครับ นี่ฮะอันนี้จะเป็น Option ของรุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ วัสดุหุ้มตัวนี้เป็นงานเอ่อผ้ากำมะหยี่สีเทาครับนี่ฮะประมาณนี้นะครับ นุ่มมากเลยครับนี่ฮะนุ่มทั้งตัวเลยนะครับ แบบนี้ครับ เป็นการบุด้วยฟองน้ำทั้งตัวทั้งหัวและฐานเลยเห็นไหมครับนี่ครับนุ่มทั้งตัวนะครับ เท้าไปสัมผัสจะไม่รู้สึกเจ็บเลยนะครับคุณลูกค้าสนใจขนาดกี่ฟุตนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ สามารถผลิตได้ทุกขนาด สามารถเลือกวัสดุหุ้มได้ทุกสีเลยนะครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด หากคุณลูกค้าสนใจสามารถ inbox สอบถามได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ